สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้ผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายทบค่ะ ผ้าถุงป้ายทบก็คือแบบนี้นะคะ คือเขาจะไม่มีรอยแยกออกจากกันนะ ตรงนี้นะ เมื่อลูกค้าเคยตัดกับอ้อยไปหลายปีแล้วค่ะ แต่วันหนึ่งเขาผอมลง แล้วการที่ผ้าถุงเป็นซิปข้างแบบนี้ค่ะ เวลาเราแก้เราต้องแก้ซิปแก้อะไรด้วยนะคะ ในคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้ผ้าถุงแบบทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เอวของเดิมเขาอะเอวจากผ้าถุงตัวนี้ที่อ้อยวัดอยู่อะมันได้สี่สิบเอ็ดครึ่งนะคะ เนี่ยตรงนี้สี่สิบเอ็ดครึ่ง แต่ทีนี้เราจะแก้ให้เหลือสามสิบเก้าครึ่งค่ะ อ้อยก็ให้เขาลองนะคะ แล้วก็วัดจากตัวด้วยนะ เนี่ยตัวนี้สี่สิบเอ็ดครึ่งค่ะ เนี่ยยี่สิบนิ้วสามกระเบียดเนี่ยรวมกันก็จะได้สี่สิบเอ็ดครึ่งนะคะ เราต้องการแก้ให้เหลือสามสิบเก้าครึ่ง เราก็เอาค่ะว่าผ้าถุงสี่สิบเอ็ดครึ่งอะถ้าเราลบไปสองนิ้วก็เท่ากับว่าจะเหลืออยู่ที่สามสิบเก้าครึ่ง เพราะฉะนั้นผ้าถุงมันมีสองข้าง เราก็เก็บเข้าข้างละหนึ่งนิ้วค่ะ และทีนี้ทุกคนเห็นว่าตะเข็บข้างเนี่ยมันเป็นผ้าสองชิ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บหนึ่งครึ่งนิ้วคู่ค่ะ ก็เท่ากับว่าช่วงสะโพกเนี่ยจะหายไปที่ข้างละหนึ่งนิ้วนะคะ เมื่อเราเก็บแบบนี้แล้ว ตรงชายตรงนี้เราก็ต้องเก็บตามกันไปด้วยนะคะ เนี่ยตามกันไปไม่งั้นนะตรงชายเขาจะบานมากเกินไปค่ะอ่าในคลิปนี้อ้อก็จะมานี่นะคะ มามาสอนวิธีการการการวัดก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเลาะขอบด้วยค่ะ อย่างขอบตัวนี้ เอวเขาของเดิมสามสิบสามครึ่งนะคะ เราจะเอาเอวเข้าประมาณประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ให้เหลือที่สามสิบสองนะคะ เราจะเอาเอวเข้าประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ให้เหลือสามสิบสองนะ จากเอวเดิมสามสิบสามครึ่งค่ะ ขาสะโพกเนี่ยเราจะเก็บเข้าสองนิ้วนะคะ ก็คือข้างละหนึ่งนิ้วนั่นเอง แต่ตรงเอวเราจะเก็บเข้าแค่นิ้วครึ่ง ก็เท่ากับว่าข้างละสามกระเบียดนะคะ รวมกันก็จะเป็นนิ้วครึ่งค่ะ วิธีการเลาะนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราเลาะเอว ในสำหรับผ้าถุงสำเร็จที่เป็นซิปข้างสิ่งอันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเลาะขอบออกมานะ เราต้องติ๊กเขาค่ะ ติ๊กนะคะ ติ๊กว่าเนี่ยขอบที่เย็บเดิมอยู่เนี่ยคืออะไร เพราะเราต้องถอดขอบออกมาหมดเลยค่ะนะคะ ในการแก้งานนะสำหรับขอบกระโปรงแบบนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าผ้าถุงสำเร็จรูปค่ะแบบนี้นะคะ เราติ๊กแบบนี้ออกมาก่อนค่ะ เพื่อให้เวลาเรามาเย็บอ่ะเราจะได้กดตามรอยเดิมได้ค่ะนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่เห็นรอยเดิมเขานั่นเอง และขอบที่อ้อยเย็บให้ลูกค้าส่วนมากจะเป็นแบบอมขอบนะคะ การอมขอบก็คือการเย็บรอบเดียวก็จะทำให้เราแก้งานง่ายนะคะ อ่าเราได้ติ๊กมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ เนี่ยหัวท้ายเนี่ยเราติ๊กให้ตรงกันนะ หลังจากนั้นเราก็ลูดซิปลงค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้น เราก็จะมาเลาะขอบค่ะ วิธีการเลาะขอบนะคะ ก็คือเลาะเลาะขอบหลุดออกจากกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเย็บ เพราะว่าเราต้องเย็บแบบเข้าทรงเข้าซิปใหม่หมดเลยค่ะนะคะ ในการแก้งานแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เราก็เลาะไปค่ะ เนี่ยการเลาะขอบนะคะ เนี่ยเราก็จิกเอา เนี่ยเอาใบมีดโกนหรืออะไรก็ได้ทุกคนก็เลาะไปตามวิธีของตัวเองแหละ อย่างอ้อยได้ใช้ใบมีดโกนค่ะ แบบนี้นะคะ นี่การเลาะขอบก็คืออ้อยเย็บกดขอบรอบเดียวมันจะทำให้เราเลาะง่ายค่ะเคยมีสอนนะคะการเข้าขอบแบบนี้นะ เนี่ยเวลาเราเลาะมันก็จะทำให้เราเลาะงานง่ายค่ะไม่ต้องมาเสียเวลาเย็บ หลายรอบนะคะ นี่นะเลาะออกมาเลยจ้า เนี่ยจะเลาะจะเลาะฝั่งในหรือฝั่งนอกก็ได้นะคะอ่ะเลาะเปลี่ยนมาเลาะฝั่งในมั่งก็ได้นะ เนี่ยค่ะ อ้าวก่อนที่เราจะเลาะเราติ๊กไว้นะว่าเอวเอวสามสิบสองครึ่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเวลาเราเข้าขอบเราต้องมาวัดเอวใหม่นะคะเราต้องมาเช็คเอวให้ได้เอาวัดมาสามสิบสอง วัดเอวให้ได้สามสิบสองนะ ที่เราต้องการนะคะ นี่ นี่สามสองอยู่ตรงนี้เราก็ติ๊กไว้ ว่าเวลาเข้าเสร็จแล้วน่ะตรงเนี้ยตรงขอบจะต้องตรงกับเนี่ยตรงเนี้ยค่ะที่เราต้องการนะคะ นี่จ้าเลาะออกมาเลย อ่ะเลาะฝั่งนี้อ้อยถนัดฝั่งนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะเราแบบนี้ก็ได้ นี่คือสีเขาเหมือนมากไงเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยเลาะออกมาค่ะ อ่าตรงเนี้ยถ้ามองดูย้ำๆเราอย่าไปไปฝืนเขานะเดี๋ยวมันขาด นี่นะคะเราออกมาจ้า นี่จ้ะ เมื่อล้อหลุดออกมาแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตะคงตะขอเนี่ยเราต้องเลาะเลยนะไม่งั้นเราเข้าขอบยากค่ะก็เลาะออกไปได้เลยนะตะคงตะขอเนี่ยต้องติดใหม่หมดเลยอะนะคะนี่นะคะก็เลาะออกมานะคะ นี่เลาะออกมาเลย เพราะว่าเราต้องมาติดตะขอใหม่เหมือนกับทำใหม่เลยนะเนี่ยการเลาะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะก็จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วค่ะหลังจากนั้น เราก็จะเลาะซิปออกนะคะเดี๋ยวอ้อยเลาะซิปอ้อยไม่ได้เลาะให้ดูนะทุกคนก็เอาซิปออกนั่นเองแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการขีดเข้านะคะ นี่ค่ะเมื่อเราออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อเราถอดซิปออกแล้วนะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนการขีดนะคะการขีดนะเราก็เอาผ้าเนี่ยแบหรือว่าใครจะไปรีดให้มันเรียบก่อนก็ได้นะจะทำให้เราขีดง่ายค่ะแต่อ้อยไม่ได้ไปรีดนะคะก็คือจะขีดกะๆเลยนะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้าข้างละ เราเข้าข้างละหนึ่งนิ้วนะคะ เราเข้าข้างละหนึ่งนิ้วนะเราก็วัดมาจากเอวเนี่ยค่ะวัดลงมานะคะยี่สิบ ยี่สิบเซนหรือแปดนิ้วนะคะ นี่ ยี่สิบเนี่ยเราวัดลงมาแปดนิ้วก็ได้ค่ะใช้หลักนิ้วเนาะง่ายๆนะคะวัดลงมาแปดนิ้วก็จะได้จุดนี้นะคะเรารู้ว่าสะโพกอ่ะเข้าข้างละหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นทุกคนเห็นว่าเนี่ยชิ้นเขามีสองข้างค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเข้าข้างละครึ่งนิ้วค่ะเมื่อรวมกันก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะคะเราก็ใช้อย่างนี้ค่ะเอาวัดเข้าไปครึ่งนิ้วค่ะก็จะได้จุดนี้นะคะ ได้จุดนี้นะแล้วหลังจากนั้นตรงเอวเรารู้ว่าเข้านิ้วครึ่งเราก็ดูค่ะว่านิ้วครึ่งอ่ะถ้ารวมกันแล้วสองชิ้นเนี่ยมันจะตกที่เท่าไหร่มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณสามขีดนะคะ นิ้วครึ่งหรือสี่เซนใช้ตัวเลขเดียวกันนะคะเราอาจจะใช้แบบหนึ่งเซนก็ได้เวลาอ้อยทำงานนะคะอ้อยจะใช้ทั้งหลักเซนและหลักนิ้วนะคะตัวเลขไหนที่ใช้ง่ายก็จะใช้ตัวนั้นค่ะอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนเนี่ยรวมกันก็ได้สองเซนนะคะนี่ ก็จะได้สามกระเบียดเมื่อรวมออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้แบบเนี่ยรวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยก็จะออกเท่ากับว่านิ้วครึ่งค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าสรุปว่าตรงนี้เข้าสามขีดนะถ้าเป็นหลักนิ้วนะสามแปดนะคะถ้าเรียกเป็นตัวเลขนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ขีดมาค่ะ ขีดมานี่นะคะขีดมาที่สะโพกนี่ก่อนเนี่ยหาจุดนี้ให้ได้ก่อนนะคะจุดนี้มาแล้วทีนี้เราก็มาดูชายค่ะดูชายวัดเข้ามาครึ่งนิ้วเหมือนกันค่ะหลังจากนั้นตรงนี้เราก็วัดครึ่งนิ้วเป็นช่วงๆช่วงๆค่ะเท่ากันเลยนะเท่ากับสะโพกเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงถึงกันค่ะก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ได้มาเป็นแบบนี้นะนี่ นี่จ้า แบบนี้ค่ะเนี่ย ขีดมา หลังจากนั้นเราก็ไปเย็บค่ะโดยเวลาเราเย็บเนี่ยมันจะมีแบบช่วงที่เราล็อกลายเราก็ล็อกให้ดีนะคะก็ล็อกลายด้วยนะคะเวลาเย็บนะถ้าไม่ตรงเราก็ต้องล็อกใหม่นะคะนี่เราก็จะใช้แบบนี้ค่ะล็อกไปเลยแล้วเราก็เย็บผ่านไปนะคะ ถ้าไม่ตรงเราก็ค่อยมาล็อกอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยค่ะก็ล็อกไปสองข้างทำเหมือนกันนะคะเดี๋ยวอ้อยขอไปเย็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาให้ดูตอนที่ว่าเราจะเข้าขอบเนาะก็คือวิธีการเย็บก็ไม่มีอะไรนะคะเราก็เย็บไปตามปกตินั่นเองค่ะช่วงซิปนี่เราก็เว้นไว้ใส่ซิปนะคะก็เย็บไปก่อนนะก็ขีดเหมือนกันค่ะเนี่ยช่วงซิปก็ทำขีดเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะทำเหมือนกันนะคะสองฝั่งนะ เนี่ยค่ะอ้อยก็ขีดมาแล้วนะคะเนี่ยตรงนี้ก็ขีดมาแล้วค่ะเนี่ยเวลาช่วงซิปเนี่ยเราก็เย็บไปเย็บไปเลยแล้วเราค่อยมาเปิดทีหลังนะคะ จ้ะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนใส่ขอบนะคะค่ะในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะที่อ้อยไปแก้มานะคะก็คือหายสะโพกหายไปสองนิ้วค่ะก็แบบนี้นะคะวิธีการเย็บก็อย่างที่อ้อยขีดพอขีดเสร็จปุ๊บเราก็ไปเย็บค่ะโดยที่ล็อกตะเข็บให้ตรงนะคะตรงเหมือนเดิมนะแบบนี้ค่ะให้ตะเข็บตรงเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปรีดค่ะไปรีดนะคะแล้วก็ใส่ซิปค่ะใส่ซิปให้เรียบกริบแบบนี้เลยค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะนี่มีซิป เป็นซิปข้างเหมือนเดิมค่ะเราก็รูดไปนะคะ เนี่ยเราก็รีดไปนะคะเนี่ยก็พอใส่ซิปเสร็จปุ๊บเราก็วัดเอวให้ได้ขอบเนี่ย ขอบเนี่ยเราก็ตรงเนี้ยเวลามันจะเหลือเยอะเราก็ตัดทิ้งไปได้ค่ะหรือว่าถ้าใครไม่ตัดน่ะก็พับเข้าไปได้แต่ผ้าตัวนี้มันหนาค่ะไม่เหมาะกับการเอาไว้นะคะก็ ตะคงตะเข็บนี่ ที่ข้างในเนี่ยนะคะตะเข็บข้างเนี่ยอ้อยก็โค้งทิ้งไปเลยนะคะให้เหลือประมาณนิ้วกว่าๆเนี่ยให้เหลือประมาณนิ้วนึงค่ะเนี่ยก็โค้งทิ้งไปค่ะเพราะว่าถามเจ้าของเขาแล้วเจ้าของบอกฉันจะไม่อ้วนมากกว่านี้แล้วค่ะก็ตัดทิ้งไปนะคะเพราะว่าถ้าตะเข็บมันเหลือเยอะมากเกินไปมันก็จะทำให้ ผ้าถุงเรามันมันยังไงอะมันมองดูแบบหนาเทอะทะค่ะนะคะก็ถ้าใครใครชอบรู้สึกว่าอืมกลัวว่าจะอ้วนอีก กลัวจะได้แก้อีกก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องตัดออกนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็เนี่ยค่ะติดตะขอตัวบนตัวล่างเรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นอันเสร็จนะคะวิธีการแก้ก็ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะก็ทำเหมือนเดิมค่ะก็เพียงแต่ว่าเราเย็บตะเข็บใหม่เข้าซิปใหม่เข้าขอบใหม่ก็เหมือนกับทำใหม่นั่นแหละเพียงแต่เรามันทำง่ายขึ้นมากกว่าเดิมตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาทำปงทำป้ายเท่านั้นเองค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเราอ้วนไปผอมไปก็แก้วิธีนี้นะคะถ้าเกิดไว้เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปค่ะก็จะมีข้อเสียตรงนี้แหละแต่ว่าเขาก็จะใส่สวยมากกว่าผ้าถุงพวกป้ายเปิดที่ไม่มีตะเข็บข้างนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคิดถึงทุกคนเลย อ้อยไม่ได้อัพคลิปมาเป็นสิบวันแล้วค่ะก็ลงให้ดูกันกลัวว่าจะลืมนั่นเองค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า